คุณอ่องแจ้งข่าวมีคนพยายามสร้างเพจปลอมโดยเปลี่ยนตัวสะกดในนามสกุล โดยใช้รูปแล้วก็ใช้ชื่อผมในการพูดคุย ทักทายกับสมาชิกเพจของผมที่ใช้อยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดระวัง ป้องกันการแอบอ้างความประสงค์ต่อทรัพย์ของท่าน หรือว่าของฟรี ผมมีเพจนี้เพียงแค่เพจเดียวครับ ด้วยความปรารถนาดี ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น ตัวนามสกุลนะคะจะไม่มีตัว A แล้วก็มีผู้ติดตามน้อยมาก มีคนกดไลค์น้อยมาก นี่ก็คือเป็นของปลอมอย่างแน่นอน แต่เห็นไหมคะว่าเขาอาศัยจังหวะที่มีคนเข้าไปทักทายพูดคุยกับคุณอ่อง แล้วก็เข้าไปแท็กชื่อเข้าไปตอบกลับ เหมือนกับใช้คำว่าสวมรอยก็ว่าได้ คือสวมรอยเป็นคุณอ่อง ซึ่งหลายๆ คนบางทีอาจจะไม่ได้สังเกตที่นามสกุลถูกไหมคะว่ามันสะกดขาดไปตัวหนึ่ง สิ่งที่สังเกตง่ายมากกว่านั้นก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณอ่องตัวจริงเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายสีฟ้าติ๊กถูกอยู่ด้านหลัง อันนี้ก็มีคนมาที่ข้อสังเกตที่ค่อนข้างจะง่ายนิดนึง เพราะว่าบางคนเป็นผู้สูงอายุก็อาจจะไม่ได้ทันสังเกต บางคนก็หลงเป็นเหยื่อก็มีนะคะ เพราะว่าตัวปลอมเนี่ยทักไปทางหลังบ้านไปขอไปเป็นเพื่อน บางคนก็ดีใจว่าคุณอ่องนั้นทักมาขอแอดเป็นเพื่อน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าการที่เขาทำแบบนี้แสดงว่าเขาประสงค์ต่อทรัพย์ ประสงค์ต่อผลประโยชน์อย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นจะทำขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วไล่ทักไปรายบุคคล อันนี้ก็ถือว่าน่ากลัว จากนั้นมีคนมาโพสต์ถามทางคุณอ๋องด้วยเกี่ยวกับเรื่องของจดหมายที่คุณเอ็ดดี้ได้โพสต์นั่นก็คือจดหมายฉบับนี้ อยากให้คุณอ๋องนั้นออกมาชี้แจง แต่บางคนก็มองว่าการที่ไปทักถามแบบนี้ เป็นการไม่สมควร แต่คนคนนี้ก็พยายามที่จะบอกนะ บอกว่าแต่อยากให้ชี้แจงเรื่องนี้ก่อนที่จะมีคนมาโจมตีคุณอ่อง ได้ทำให้ผู้ที่จะมาโจมตีนั้นไม่สามารถเล่นงานได้ และจะทำให้ประชาชนนั้นศรัทธาคุณอ่องมากขึ้น เข้าใจว่าคุณอ่องอยากประสานสองตระกูล คุณอ่องควรทราบว่าสองตระกูลเขาเครียดแค้นกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้ว คุณอ่องพยายามที่จะกระชับแค่ไหน มันก็คงจะไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลนั้นดีมากขึ้น มันมีหลายเหตุการณ์จนกลับมาเป็นสามสหายไม่ได้แล้วครับ ผมมองว่าไม่ใช่ฉบับจริงด้วยซ้ำ เพราะถ้าฉบับจริงทำไมถึงเขียนส่งถึงพ่อตัวเองด้วยถ้อยคำแบบนั้นล่ะครับ อันนี้ก็น่าจะยังตาไม่สว่าง เพราะถ้าคนที่ติดตามข่าวจริงจะทราบเลยว่าจดหมายสมัยก่อนที่ องค์ชายทั้ง 4 คนได้เขียนออกมา สู่สาธารณะก็จะมีการเล่าเลยด้วยซ้ำว่าทางราชวงศ์จักรีนั้นไม่ได้ติดต่อหรือว่าไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเลย แต่สำหรับสามสหายนั้นหมายถึงอะไรเพื่อนๆคิดอย่างไร